โตเกียวคิคูย่า
โตเกียวคิคูย่าที่ตรงสำเพ็งจะกินตอนร้อนๆแล้วฟินๆไส้เผือกเผือก ดูไหมคะ ดีเหมือนเดิมอ่ะเผือกอ่ะชิมเผือกอร่อยมากเขียนคิ้วข้างเดียวด้วยประเด็นอ่ะ เผือกอร่อยมากเผือกอร่อยมากมึงช่วยกูถือหน่อย
อ่ะถือไป
อืม
กูก็เป็น
อืม เผือกอร่อยมากเหมือนเดิม เดี๋ยวขอขอก่อน เดี๋ยวพิมพ์ นี่สามไส้เพราะจะไม่เอาไส้กรอกจะไม่ชอบ เดี๋ยวลองชิมให้พิมพ์ เหมือนกินจะขายดีนะ
กินจะขายดี
มึงเอาไหมลงไหนนะ
ทำไม
เออให้ช่วยช่วยช่วยชิม ช่วยชิม ที่มันอร่อยอ่ะเดี๋ยวกูกินกูกินแล้วเดี๋ยวที่เหลือน้ำจะได้ง่ายๆ อืมกูไหวนะอ่ะก็ดื่มให้คันนี้ก่อน ก็ถึงก็ละมุนแต่ตะกี้มึงไม่ได้ชิมไส้เผือกไส้เผือกก็ดี เมื่อก่อนกินจำจำจำเผือกได้อันเนี้ยอันเนี้ยเอออันนี้ไม่เคย
อร่อยอร่อย
แต่ที่เผือกมึงไม่ได้ชิมก็ดีอ่ะเดี๋ยวชิมก่อน อืมอันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี
ได้
ต้องกินอีกคำหนึ่งเพื่อให้มึงหมดไปทั้งรุ่น เนี่ยอันนี้ก็ดี
อันนี้เดี๋ยว
อืมคือหอมแต่ว่าแบบใช้เผือกเบอร์หนึ่งมากมีมีเวลารีวิวแค่นี้เพราะว่าไม่ถนัดมากอยากจะให้ดูข้างหน้าก่อนหน่อยนึง เผือกดีมากเดี๋ยวลองชิมไปก่อนแค่นี้วันนี้เออ
ลองให้ดูดิใกล้ๆ
เป็นตัดต่อวิดีโอเขียนคิ้วข้างเดียวดีไหมดีดีดี